สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะมาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ พลังงานความดีที่คุณทำทำให้ใครรู้สึกละอายที่เคยกลั่นแกล้งคุณนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เรามาดูซิว่าคุณได้สร้างคุณงามความดี คุณได้ทำอะไรให้กับใครหลาย ๆ คนบ้าง เป็นพลังงานความดีแบบไหนนะคะ แม่หมอขอดูพลังงานนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอ้ ว้าว ครอบครัว การหยิบยื่น รักความสงบ การปล่อยวาง โชคชะตา The Sun โอ้ my god โอ้ สุดยอดไหมล่ะคะทีนี้ ว้าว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  พลังงานความดีที่คุณทำนะคะ พลังงานความดีอะไรบ้างที่คุณได้สร้างสะสมบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ พลังงานความดีที่คุณได้กระทำนะคะ นั่นก็คือคุณมีความเมตตาคุณช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์ค่ะ ทุกสรรพสัตว์จริงๆ จริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนกหมาแมวกาไก่มดตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆปลาเปอทุกอย่างคุณช่วยหมด ช่วยหมดที่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วที่สำคัญคุณให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นทุกอย่างเลยค่ะ คุณไม่เคยลบหลู่คุณแม้กระทั่งตัวบุคคลเองค่ะ ตัวบุคคลที่เขานะคะมีวุฒิภาวะ คุณก็ให้การนอบน้อม ให้การนอบน้อมให้การที่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้การนอบน้อมให้การเคารพนับถือไม่ว่าบุคคลนั้นจะอายุมากอายุน้อย แต่ขอให้เขามีวุฒิภาวะที่มีสติปัญญาเป็นผู้ที่ให้ความรู้ เป็นคนที่แนะนำไปในทิศทางที่ดีและที่อยู่ในศีลธรรม คุณไม่ได้เกี่ยงเลยค่ะ นี่คือพลังงานที่ คุณสุดยอดมากจริงๆค่ะ แล้วเป็นพลังงานที่ความดีที่คุณทำนะคะ คุณยังช่วยเหลือคนอื่นแบบที่ให้เขาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังไง คุณอาจจะซื้อของให้เขาแบบให้คนในครอบครัวของคุณนะคะ แบบให้เขาได้ยิ้มได้ แบบให้เขาได้มีความสุข ให้น้องหมาให้น้องแมวให้ความสุขกับสิ่งรอบข้าง นั่นก็คือบุญกุศลนะคะ สิ่งไหนที่เราทำให้คนอื่นยิ้มได้ ยิ้มได้แบบที่เขาแบบไม่คาดคิดว่า เอ้ย คุณจะมาเซอร์ไพรส์เฮ้ย คุณทำสิ่งนี้ให้ฉันเหรอ นี่ก็คือช่วงวินาทีที่เขามีความสุขที่เขาดีใจ บางทีเขาอาจจะไม่ได้รับสิ่งนั้นเลย แต่คุณทำนะคะ นั่นแหละค่ะ คือพลังงานบุญกุศลที่คุณทำแล้วที่สำคัญพลังงานอีกอย่างคือคุณช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คนที่เขาถูกกลั่นแกล้ง คนที่เขาถูกย่ำยี คนที่เขาแบบว่าไม่มีใครช่วยเหลือเลยค่ะ คนที่ตกเป็นเหยื่อของคนที่คอยกลั่นแกล้งคนที่คอยทำร้ายนะคะ คุณเข้าไปช่วยเหลือเขา คุณอาจจะช่วยเหลือเขาในทางด้านวัตถุหรือทางให้กำลังใจให้สติปัญญา หรือคุณอาจจะเป็นทนายเป็นทหารเป็นตำรวจแต่ไพ่ของคุณขึ้น Hierophant นะคะ นั่นก็หมายถึงคุณให้ข้อคิดให้สติให้สติธรรม ให้คติในธรรมะหรือสติปัญญา แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่พลังบุญที่คุณได้สร้างนะคะ คุณฝึกสมาธิค่ะ หลังจากที่คุณช่วยเหลือในจุดนี้แล้วนะคะ พลังบุญกุศล คุณชอบฝึกสมาธิมากๆ คุณชอบอยู่เงียบๆ คุณชอบดูตัวเอง คุณชอบมองจิตใจข้างในตัวเองว่าวันนี้คุณได้ทำพลาดอะไรไหม วันนี้คุณได้ทำให้ใครเสียใจ วันนี้คุณได้เผลอไป กล่าวร้ายว่าร้ายใครโดยที่ไม่เจตนาไหม คุณเป็นพลังงานที่ว้าวว้าวว้าว The Sun คู่กับโชคชะตานะคะ นั่นก็หมายถึงว่า พลังงานแห่งความดีของคุณ การปฏิบัติของคุณนะคะ ได้เกิดปาฏิหาริย์ได้เกิดบุญกุศลที่สุดยอดเลยให้กับตัวตนของคุณค่ะ นี่แหละค่ะคือพลังบุญกุศลที่คุณได้กระทำนะคะ คือคุณได้ทำหลากหลายรูปแบบบุญกุศลนะคะ ซึ่งก่อเกิดเป็นพลังงานที่ทำให้คุณนะคะเป็นจิตวิญญาณของ The Hierophant นั่นก็หมายถึงเป็นจิตวิญญาณเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมกับธรรมะเชื่อมกับสิ่งที่ปล่อยวางคุณอาจจะยึดติดในบางอย่างแต่ก่อนนี้แต่คุณได้ปล่อยวางแล้วก็ละค่ะเพราะอะไรคุณอาจจะมีบ้างบางครั้งที่ไม่ได้ดั่งใจอย่างเช่นอยากจะช่วยใครบางคนแต่พยายามพูดแต่พยายามทำก็คือทำไม่ได้ช่วยไม่ได้นั่นก็คือเขาศีลไม่เสมอกันกับคุณแต่คุณเข้าใจบริบทนี้คุณก็ปล่อยวาง เราไม่สามารถบังคับใดใครได้ใช่ไหมล่ะคะนี่แหละค่ะคือพลังงานที่คุณได้ทำความดีโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวค่ะเพราะความดีที่คุณทำนะคะล้วนแล้วแต่นำความสุขให้กับผู้คนนะคะกับตัวคุณเองด้วยการทำความดีนั้นไม่จำเป็นเฉพาะเราจะต้องให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือไปสร้างโบสถ์สร้างวัดหรือทำอะไรแต่การทำความดีของคุณก็คือการที่คุณนะคะได้เผยให้ความสุขเล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะให้กับ สัตว์ทุกชนิดเนี่ยแหละค่ะคือพลังความดีที่คุณได้สร้างแล้วเป็นพลังความดีที่แบบ มีความสุขจริงๆค่ะความสุขลึกๆข้างในที่เหมือนเราเดินไปไหนบางครั้งเราอยู่ๆก็มีคนมามอบดอกไม้ให้ทั้งที่เราก็ไม่รู้จักเขาอยู่ช่วงนั้นเราก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าเหงาเนี่ยค่ะแม่หมอยกตัวอย่างนะคะเหงาหรืออยู่ในช่วงที่คิดมากแล้วมีคนมาหยิบยื่นอะไรหยิบยื่นคำพูดดีๆโอบกอดหรือให้ดอกไม้หรือให้พลังงานบวกๆโอ้โหวันนั้นใจชื้นเลยค่ะบุคคลที่ได้รับจากคุณนะคะแล้วคุณรู้ไหมพลังที่คุณส่งต่อให้เขาเขาได้ไปให้กับคนอื่นอีกวันนั้นเขาโชคดีเขาก็เลยนึกถึงพลังงานของคุณคุณก็เกิดพลังงานบุญกุศลที่คุณสร้างโดยที่ไม่รู้ตัวนี่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณเอากลุ่มก้อนคนที่ทะเลาะเบาะแว้งคนที่ทะเลาะเบาะแว้งคนที่แบบว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะเอาอยู่เลยคำพูดของคุณเนี่ยแหละค่ะตักเตือนได้สุดยอดมากๆค่ะว้าวในอนาคตนะคะในอนาคตของคุณนะคะบุญบารมีที่คุณกระทำเนี่ยแหละค่ะจะส่งเสริมให้คุณนะคะมีทั้งการเงินการงานนะคะว้าวมีทั้งการเงินการงานจากสิ่งที่คุณได้สะสมคุณอาจจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือค่ะเพราะสิ่งที่คุณได้กระทำนะคะเป็นพลังงานบุญกุศลล้วนๆที่คุณทำโดยที่คุณทำไปเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำให้กับใครหลายๆคนโดยที่ไม่ได้หวังผลค่ะนี่แหละค่ะคือพลังงานบุญกุศลแล้วสิ่งนี้นะคะก็นำมาซึ่งพลังงานดีๆหลายๆอย่างในตัวคุณค่ะว้าวสุดยอดมากค่ะเป็นพลังงานไพ่ที่ขึ้นสวยงามมากค่ะแล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยนะคะ เรามาเข้าตามหัวข้อเลยค่ะพลังงานความดีที่คุณทำนะคะ ทำให้ใครรู้สึก ละอายใจที่เคยกลั่นแกล้งคุณนะคะ เรามาดูซิบุคคลท่านนั้นเป็นใคร โอ้โห ไพ่เจาะจงมาสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห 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 พลังงาน ความดีที่คุณทำทำให้ใครรู้สึกละอายใจที่เคยกลั่นแกล้งคุณนะคะ พลังงานนี้คนที่รู้สึกละอายใจต่อสิ่งที่ทำกับคุณนะคะ บุคคลท่านนี้เขาดื้อมากค่ะ เขาดื้ออย่างเดียวไม่พอนะคะ เขาเป็นคนที่ปฏิบัติค่ะ เขาก็เป็นคนที่ปฏิบัติแต่เหมือนเขาจะปฏิบัติ เหมือนเขาจะมีเซนส์เหมือนเขาจะ มีความรู้ทางด้านอ่านจิตใจคน มีความรู้ทางด้านที่ รู้เหตุการณ์อะไรหลายอย่าง คือเขามีเซนส์สัมผัสนี่แหละค่ะ แต่เขาฉันเก่งอ่ะ ฉันดื้ออ่ะ ฉันเก่ง คือฉันเก่ง เก่งกว่าคนอื่น ฉันฝึกมาดี ฉันทำมาดี ฉันเป็นคนมีบุญในทำนองหลงตัวเองนิดนึงนะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ ที่เขาเคยกลั่นแกล้งคุณเขาอาจจะเคยทำให้คุณคิดมาก หรือเขาอาจจะใช้สติปัญญาของเขานี่แหละค่ะทำให้มีการเข้าใจผิด หรือทำให้มีการเสียใจทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยแหละค่ะ เป็นด้านที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นนะเหนือคนอื่นค่ะ แต่ที่ไหนได้สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เป็นกิเลสบางอย่างนะคะ นั่นก็คือความเจ็บปวดของเขาลึกๆข้างในค่ะ ลึกๆข้างในที่เขาหาตัวตนตัวเองไม่เจอค่ะ เขาก็เลยคิดว่าสิ่งนี้ล่ะค่ะที่เขาเหนือคุณที่เขาน่ะสามารถที่จะ ไม่ต้องการคำแนะนำไม่ต้องการคำช่วยเหลือจากคุณนะคะเขารู้โชคชะตาของเขาเองเอาง่ายๆเขารู้โชคชะตาของเขาเขาไม่ต้องการคำแนะนำจากใครเขาไม่ต้องการให้ใครมาบอกมาตักมาเตือนเพราะเขารู้เขาเก่งคือเป็นคนที่ในระดับที่แบบว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีรู้หมดค่ะรู้หมดแล้วก็เข้าถึงระดับที่แบบว่า อยู่ในระดับที่ไม่สามารถที่ใครจะมาตักเตือนได้ค่ะเพราะว่าบางคนนะคะถ้ายิ่งเราสูงยิ่งเรามีพลังงานด้านนี้เรายิ่งต้องถ่อมตนมากๆค่ะต้องรับน้อมรับทั้งพลังงานที่คนที่เขานะคะมาตักเตือนคนที่มาตักเตือนแล้วเขาอาจจะมา ตักเตือนทั้งดีและไม่ดีแต่สิ่งที่ดีและไม่ดีนั่นก็คือมีข้อดีอยู่ในนั้นนะคะจงน้อมรับแล้วก็ขอบคุณเถอะค่ะแต่พลังงานคนที่เขาเคยกลั่นแกล้งคุณนะคะเขาเป็นพลังงานที่ใหญ่มากๆแต่ใหญ่ในทางด้านที่ดื้อที่เอาแต่ใจที่ไม่ยอมก้มให้ใครนะคะนี่แหละค่ะคือเขาเห็นพลังงานของคุณแตกต่างกับพลังงานของคุณพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ช่วยเหลือเป็นพลังงานบริสุทธิ์จริงๆส่วนพลังงานของเขามีความเจ้าเล่ห์นะคะในความเจ้าเล่ห์ของเขานั่นเขาเป็นคนที่เด็ดขาดคำพูดเด็ดขาดคำพูดนี่สามารถทำให้คนบาดเจ็บโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยโดยเฉพาะคนรักคู่ครองนะคะโดยเฉพาะคนที่เขารักนะคะเขามักจะยึดถือคำพูดของตัวเองเป็นหลักนะคะ นี่แหละค่ะเขาใช้สติปัญญาของเขานะคะไปในทิศทางที่อาจจะแนะนำอาจจะพูดกล่าวเหมือนเชิงหวังดีเหมือนเชิงที่ ดีนะคะ แต่ว่าในคำพูดของเขาบางคำเขาต้องดูแต่ละบุคคลดูแต่ละสถานการณ์ด้วยใช่ไหมล่ะคะ แต่สิ่งนี้ที่เขากลั่นแกล้งคุณทำไมเขาต้องกลั่นแกล้งคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้แก่พลังงานของคุณค่ะ เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ใครๆก็ยิ้มให้ ใครๆก็น้อมรับ ใครๆก็ ยินดีรับพลังงานของคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณเป็นพลังงานที่ถ่อมตน แต่พลังงานของเขาเขาไม่ได้ถ่อมตนนะคะ เขาเป็นพลังงานที่หยิ่งยโส เป็นพลังงานที่ฉันเก่งกว่าคนอื่นนะคะ ฉันไม่สามารถรับฟังคำยินยอได้ แต่คำติเตือนนี่คือฉันรู้อ่ะ ฉันรู้ฉันจะแก้ไขยังไง นี่คือคนที่เขานะคะ เคยกลั่นแกล้งคุณบุคคลท่านนี้อีกบุคคลท่านหนึ่งก็อาจจะเป็นคนรักของคุณค่ะ คนที่เคยรักคุณนะคะ คนที่เคยทำให้คุณบาดเจ็บนะคะ เขาอาจจะเคยใช้คำพูดใช้คำดูถูกในทางด้านที่แบบคุณไม่สามารถที่จะไปรักกับใครได้ คุณไม่สามารถที่จะอยู่กับใครได้หรอก เพราะคุณมีนิสัยแบบนี้ เพราะคุณเอาแต่ใจ เขามองคุณเหมือนมองตัวตนตัวเอง แต่เขาเอาพลังงานตัวตนของตัวเองไปกล่าวว่าคุณอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่ พลังงานที่เขาเคยกลั่นแกล้งหรือเคยด้อยค่าหรือเคยว่าคุณก็เป็นพลังงานอดีตของคนรักเก่าหรือคนที่เขารักคุณ อีกพลังงานหนึ่งก็คือพลังงานที่เป็นครูบาอาจารย์ที่รู้ทุกอย่าง รู้จนชนิดแบบว่าคือไม่ยอมก้มให้ใครเลยค่ะ พ่อคิดว่าตัวเองเก่งแล้วรู้ดีที่สุดแล้ว นี่แหละค่ะเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งแล้วก็อีกพลังงานหนึ่งก็พลังงานของเพื่อน เพื่อนที่คบกันมานาน เพื่อนที่ไว้ใจกัน เพื่อนที่รักกัน เพื่อนที่มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันแต่สิ่งที่ดีๆให้กันนะคะ เป็นพลังงานนะคะพอมาถึงจุดจุดหนึ่งของพลังงานซึ่งพลังงานความดีที่คุณมีนะคะล้นออกมาแล้วก็ทำให้คุณประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีแต่คนที่ดีๆ ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์แล้วแตกต่างกับพลังงานของเขาทำไมเขาถึงไม่เจอพลังงานเหมือนคุณ ไม่มีใครที่จะจริงใจทำอะไรก็ติดขัดทำอะไรก็ผิดหวังเสียใจ เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบระหว่างตัวเขากับตัวคุณแล้วทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดก็เลยหาพรรคพวกกลั่นแกล้งคุณซะเลย ว่าร้ายคุณถ้าคุณเป็นคนที่ดีมากๆ เขาก็จะบอกในทำนองที่บอกว่าคุณก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จหรอก คุณก็มีปัญหาด้านความรักด้านครอบครัวเคยผิดหวังทำอะไรก็ไม่เอาไหนทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาได้ก็อาจจะเป็นโชคเป็นดวงของคุณก็เท่านั้นแหละ คือเขาจะด้อยค่าในสิ่งที่ เขาอิจฉาคุณค่ะ แต่ส่วนมากพลังงานนะคะ ถ้าด้อย ค่าคนอื่นในพลังงานแบบนี้ก็คือตัวตนของเขาส่วนลึกๆเขาจะเป็นเองนะคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเขาก็จะเป็นพลังงานที่เหมือนเขาจะรู้ทุกอย่างนะคะรู้ทุกอย่างแต่เขาใช้พลังงานของเขาไปในทิศทางที่อาจจะสร้างความเจ็บปวดอาจจะสร้าง สิ่งที่เรียกว่าเป็น devil นะคะเป็นด้าน dark side ของเขาจริงๆนะคะ เขาไม่สามารถควบคุมจุดนี้ได้ค่ะเขาก็เลยกลั่นแกล้งคุณค่ะซึ่งพลังงานของคุณเป็นพลังงาน The Hierophant แตกต่างกับเขาเขาเป็นพลังงาน the อะไรวะ เป็นพลังงานของ the High Priestess <laughs> ขอโทษนะคะพูดไม่เพราะ <laughs> อุทานไม่เพราะค่ะ นี่แหละค่ะเขาเป็นพลังงานที่อาจจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างเข้าใจบาปบุญคุณโทษเข้าใจความเจ็บปวดแต่ด้านลึกๆของเขาเขาก็มี dark side ตัวนี้ที่ยังปล่อยวางไม่ได้กับความเจ็บปวดในอดีตของเขาเขาก็เลยพอมาเจอพลังงานของคุณซึ่งเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์มากๆเป็นพลังงานที่มีแต่ให้มีแต่เมตตาคือต่อให้ใครจะกลั่นแกล้งต่อให้ใครจะมาไม่ดีกับคุณคุณก็ให้อภัยเขาได้ค่ะซึ่งเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะคุณทำเอาเพื่อหน้าตาไหมคุณทำสิ่งนั้นเพราะว่าคุณอยากให้คนมาสนใจไหมแต่ที่จริงลึกๆแล้วพลังงานจิตวิญญาณของคุณนะคะเป็น The Hierophant นะคะเป็นผู้ปล่อยวางเป็นผู้ให้จริงๆเป็นผู้ที่ไม่ถือโทษโกรธทั้งคนที่คิดดีและคิดไม่ดีพลังงานของคุณก็เลยสูงกว่าเขาส่วนพลังงานของเขาดูภายนอกเขาจะเหมือนเป็นพลังงานที่ผู้คนรู้จักแล้วก็ให้ความเคารพแต่จิตข้างในของเขาเขายังไม่สามารถ balance ได้ค่ะเขาก็เลยยังมีความรู้สึกว่าเมื่อมาเจอคำติเตียนเขาจะรู้สึกเจ็บปี๊ดขึ้นมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าฉันรู้ตัวว่าฉันเป็นคนแบบไหนคือนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นแตกต่างกันมากนี่แหละคนที่เขารู้สึกที่เคยทำไม่ดีกับคุณนะคะที่เป็นพลังงานที่รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เขานะคะอาจจะคิดอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะคะแล้วเขารู้สึกในระดับไหนคะที่เขาละอายใจกับคุณในสิ่งที่เขาอาจจะเคยพูด กลั่นแกล้งให้ร้ายคุณไปนะคะโดยที่ เขาไม่สามารถยับยั้งได้เรามาดูซิว่า เขารู้สึกละอายในระดับไหน โอ้ ผู้นำแสงเลยนะคะ โอ้ เอาแล้วแม่หมอ โอ้ ว้าว The Star เลยเหรอคะ โอ้ The Star The World โอ้ my god แม่หมอปิดไพ่ไปนี่ก่อน เขารู้สึกละอายในระดับใดที่กลั่นแกล้งนะคะ ที่กลั่นแกล้งที่กล่าวร้ายคุณนะคะ ด้วยอารมณ์ของเขาด้วยอีโก้ของเขานะคะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ สุดๆเลย รู้สึกละอายใจจนชนิดแบบ ฉันพูดไปได้ยังไง ฉันทำไปได้ยังไงเนี่ย อย่างน้อยๆเขามีจิตใต้สำนึกของเขานะคะ คือเขาเป็นพลังที่มีเมจินะคะ เขาเป็นพลังที่รู้ทุกอย่างเป็นถึงระดับครูบาอาจารย์ก็ว่าได้ค่ะ เขามีส่วนดีอยู่ลึกๆ แต่เขาไม่สามารถห้ามในปมที่เป็นเจ้า Devil ตัวนั้นได้ค่ะ ก็เลยเป็นความหยิ่งยโส แต่เมื่อพลังงานความดีของคุณได้ปรากฏค่ะ ได้ปรากฏให้ใครหลายๆ คนได้เห็นได้ปรากฏในสิ่งที่ พลังงานเกิดขึ้นดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ โดยที่เขาได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนดีจริง ๆ คุณไม่ได้คิดที่จะแบบว่าทำเพื่อจะเอาหน้าทำเพื่อที่จะกล่าวร้ายว่าร้ายใครคือ คุณเป็นของคุณแบบนี้มาตั้งแต่ไหนพอเขาได้รู้พลังงานตัวนี้เขารู้สึกว่าเขาทุกข์มากๆค่ะ เขาทำอะไรเนี่ย เขาทำกับคนที่มีบุญบารมีเหรอ เขาทำสิ่งนี้ได้อย่างไร เขาคิดแบบนี้ได้อย่างไร ทั้งที่คือจิตใต้สำนึกของเขาเขารู้สึกละอายมากๆค่ะ รู้สึกละอายแก่สิ่งที่เขาได้พูดได้กล่าววาจาหรือได้กลั่นแกล้งหรือได้พูดไปค่ะ เขารู้สึกไม่โอเคกับตัวเองนะคะ ตอนนี้เขาเซ็งมากๆค่ะ เซ็งเพราะสิ่งที่เขาเซ็งนะคะ มีหลาย ๆ เรื่องเข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาปวดหัวมากค่ะทำให้เขาไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาดื้อเป็นสิ่งที่เขากระทำกับคุณใช่ไหมสิ่งที่เขาไปเผลอลบหลู่หรืออะไรบางอย่างไหมนี่คือพลังงานที่เขาบอกกับตัวเองนะคะ ซึ่ง เขาพยายามที่จะพยายามปรับ balance พลังงานของตัวเองให้มีพลังงานขาวบริสุทธิ์ พลังงานที่อ่อนลงมาค่ะ เขาจะไม่แข็งแล้วก็ไม่ดื้อกับตัวเองจนมากเกินไปจะรับฟังให้มากขึ้น จะเปิดพลังงานรับฟัง เปิดพลังงานที่ไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ด้วยการที่เขาก็ฝึกสมาธิค่ะ ที่จริงพลังงานของเขามีอย่างนี้อยู่แล้ว แต่เขาขาดความดื้อแล้วก็เลยเผลอใช้จุดนั้นละค่ะ ไปทำร้ายไปพูดกล่าวว่าร้ายให้คุณนะคะไป อาจจะไปพูดปากต่อปากแล้วทำให้คุณรู้สึก มีบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งคุณก็ไม่ได้สะทกสะท้านนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เข้าใจบริบททั้งดีและไม่ดีทั้งคนที่เขาคิดลบและไม่ลบ นี่แหละค่ะก็เลยทำให้เขารู้สึกละอายใจมากๆ สิ่งที่เขาได้กระทำนะคะ แล้วที่สำคัญเขามีครูบาอาจารย์ที่คอยเตือนสติเขาด้วยนะคะ คอยเตือนสติให้เขานะคะ ปล่อยวาง ให้เขาเริ่มต้นให้เขาได้ทำในสิ่งที่ดีๆ เพราะสิ่งที่เขามีน่ะนั่นก็คือสิ่งที่โชคดีขนาดไหนแล้วที่เขา มีสิ่งที่คนอื่นไม่มีเพียงแต่ว่าเขาต้องนอบน้อมถ่อมตนกับทุกคนทุกระดับด้วย เพราะว่าการที่เราจะมีจุดนี้ได้การนอบน้อมทั้งกับมนุษย์ทั้งกับสิ่งทั้งกับสรรพสัตว์ทุกอย่างนะคะ นั่นจะเป็นที่รักของทุกคนนะคะ แต่นอบน้อมแบบมีสตินะคะ จงเลือกที่จะนอบน้อมแบบมีสติ เพราะอะไร เพราะบางครั้งบางคนเราดีเรานอบน้อม แต่ไม่ถูกคนเราก็เหมือนสร้างบาปให้กับตัวเองด้วยเช่นกัน ทุกอย่างทุกบริบทต้องถูกการกลั่นกรองนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขาสำนึกก็คือตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มีทั้งโอกาสดี มีทั้งโอกาสไม่ดี มีทั้งเรื่องดี และมีทั้งเรื่องไม่ดีทำให้ชีวิตของเขาอยู่ในสภาพที่แบบเซ็งเบื่อหน่าย แล้วที่สำคัญก็ยังมาติดขัดเรื่องการเงินมาติดขัดทั้งหลายๆอย่างหาทางออกไม่เจอนะคะ นี่แหละค่ะพลังงานของเขานะคะ เมื่อไม่ เจอสิ่งที่มีผลสะท้อนกับความคิดก็จะนึกไม่ได้ค่ะ อย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนต้องใช้ชีวิตแบบมีสติ เมื่อเราดีแล้วจงดีแบบมีสติ อย่าดีแบบหลงตัวเอง แต่ให้รับฟัง ความคิดหรือหลายๆอย่างหลายๆผู้คนที่เข้ามาค่ะ เป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ทั้งด้านดีและไม่ดีเพื่อเสริมสติปัญญาให้กับเราเพื่อเสริมความเข้มแข็งให้กับจิตวิญญาณของเรานะคะ อย่ารับแต่พลังงานดีอย่างเดียว เมื่อเรารับพลังงานดีอย่างเดียววันหนึ่งเราจะหลงตัวเอง เมื่อหลงตัวเองแล้วเราจะก้มหัวให้กับใครไม่ได้ เราจะไม่ยอมรับปัญหาไม่ยอมรับคำติเตือนจากคนที่เขานะคะวุฒิภาวะที่อาจจะอายุน้อยกว่าเราแต่เขาความคิดความอ่านไปไกลกว่าเรา แต่เขาตื่นรู้มากกว่าเรา เราไม่สามารถรู้ได้ว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ใครที่ตื่นรู้ใครที่เข้าถึง จิตวิญญาณหรือธรรมะได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้บุคคลท่านนั้นจะไม่มีคำว่าอิจฉา จะไม่มีคำว่า กล่าวร้ายว่าร้ายหรือจะไม่มีคำว่าด้อยค่าคนอื่นค่ะ จะมีแต่คำว่าเมตตานะคะ นี่แหละค่ะ พลังงานนะคะ แล้วเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนำอะไรกับคุณไหมนะคะ ใน ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนำคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณว่า จงเชื่อในตัวเอง จงเชื่อในสถานการณ์ จงเชื่อในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทุกอย่างที่เข้ามาแบบฉับพลัน ทุกอย่างที่ล้อมรอบไปด้วย ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณควรเชื่อนั่นก็คือสัญชาตญาณและความรู้สึกและสติปัญญาในตัวเอง เพราะอะไร เพราะสติปัญญาและจิตวิญญาณของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยบอกกล่าวคุณอยู่เสมอ จงฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วเดินไปในทิศทางแห่งความเมตตานะคะ ปล่อยวางเมตตานะคะ แล้วสิ่งนี้คุณจะปลอดภัยทั้งจากสิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ปลอดภัยทั้งกับสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเศร้า รู้สึกที่เป็นพิษกับตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ถ้าเรายังอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรม เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าอุ๊ยฉันไม่อยากจะมาอยู่กับบุคคลแบบนี้ ไม่อยากอยู่สังคมแบบนี้ ไม่ดีอย่างโน้น ไม่ดีอย่างนี้ เราเลือกไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกนี้นะคะ เพื่อนๆ เราก็มักจะเจอ มีคนอยู่แค่สองประเภทนะคะ หวังดีกับหวังไม่ดี มีคนที่เขาชอบและไม่ชอบ มีอยู่สองอย่างนี้ละค่ะ แต่สองอย่างนี้คุณจะเอาอยู่ได้อย่างไร ก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณสงบและมีความหนักแน่น คุณจะอยู่ได้ทุกสองโอกาส เพราะฉะนั้นท่านถึงอยากให้คุณ balance ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ มีความสุขได้ด้วยจิตวิญญาณได้ด้วยตนเองนะคะ คุณจะเจอพลังงานแบบไหนมา คุณก็จะเอาอยู่ คุณก็จะรับได้ คุณก็จะไม่อ่อนไหวค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งหนีความทุกข์ อย่าวิ่งหนีคนที่ไม่ดีค่ะ เพราะถ้าไม่ถึงช่วงจังหวะชีวิตที่ให้เราต้องพรากจากกัน เราก็หนีจากเขาไม่ได้ จงยอมรับในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราเผชิญ แต่สิ่งนั้นต้องอยู่ในคุณงามความดี สิ่งนั้นต้องมีสติปัญญา เมื่อไหร่ที่คุณปฏิบัติตัวเองให้อยู่ในศีลธรรมได้ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากคนที่เป็นพิษเป็นภัยนะคะ แต่สิ่งนี้ต้องใช้ความอดทนและการฝึกฝนอย่างมากๆนะคะ เพราะอะไร ถ้าทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ ไม่มีสิ่งไหนไม่ผ่านการฝึกฝนนะคะ ยิ่งเจอเยอะต้องยิ่งฝึกฝนเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม ความฝึกฝนจะทำให้คุณมีความหนักแน่น เมื่อคุณมีความหนักแน่น คุณจะอยู่ได้ทุกวิกฤตทุกสถานการณ์ ทุกผู้คนค่ะ ผู้คนแบบไหนหลากหลายแบบไหนเข้ามาล้อมรอบคุณ คุณก็จะสามารถรับมือแล้วก็สามารถรู้ว่าจะเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นได้อย่างไรค่ะ ถามว่าชีวิตมนุษย์วุ่นวายและยุ่งยากไหม เป็นค่ะ เป็นเพราะอะไร เพราะแต่ละคนต่างก็วิ่งหาสิ่งที่มีความสุขสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง จนบางครั้งก็อาจจะหลงลืมค่ะหลงลืมหลายๆอย่าง สถานการณ์พาไปบ้าง จิตใจไม่มั่นคงบ้าง สิ่งแวดล้อมพาให้เราต้องเผชิญบ้าง แต่สิ่งหนึ่งแม่หมออยากจะเตือนเหมือนที่ไพ่ท่านบอกเลยนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ความหนักแน่นนะคะ ความหนักแน่นเป้าหมายแล้วสิ่งที่เมื่อคุณหนักแน่นคุณจะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ คุณจะสามารถอยู่ได้ทุกสถานการณ์ คุณจะรู้เหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง จะทำให้คุณมีสติปัญญา จะทำให้คุณไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวกับคนเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณเกิดความกลัวนั่นหมายถึงว่า คุณไม่มั่นใจและไม่มั่นคงในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นจงหนักแน่นในตัวเอง จงเชื่อว่าคุณทำได้ คุณเป็นคนดีได้ คุณทำได้ทำไมจะทำไม่ได้คะ ใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว แต่สิ่งนี้ต้องผ่านบททดสอบหลาย ๆ อย่างนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ แม่หมอก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วแม่หมอก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใด แม่หมอกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรม จะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ เพื่อนๆ และที่สำคัญเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนนะคะ จงระมัดระวังแล้วมีสตินะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เหล่ามนุษย์นะคะ พบพานแต่สิ่งที่ดีๆ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ